งานเข้าป๋าเสรี รถทัวร์มาลงอีกรอบ ท่านออกมาพูดแต่ละเรื่องหาแต่เรื่องเข้าตัวแทบจะทุกเรื่อง ป๋าทำตัวเองแล้วจะมาโทษใคร พังเพราะการกระทำของตัวเอง ผลของการกระทำ บอกคนอื่นไม่มีเพื่อนนี่ขนาดเพื่อนรายล้อม ยังไม่มีใครเห็นหัวเลย พิจารณาการกระทำของตัวเองก่อนเถอะค่ะว่าการกระทำกับคำพูดของคุณ ทำไมถึงส่งผลให้คนสิ้นศรัทธาได้ขนาดนี้ ไว้ทองหรือเปล่าที่ไม่ได้ตำแหน่งกับเขาก็ฟาดเขาไปทั่ว โทษทุกคนยกเว้นโทษตัวเอง ขอให้ท่านเสรีดูท่านชวนเป็นตัวอย่าง อย่างน้อยท่านชวนก็ไม่เคยไปแขวะใคร ไม่เคยหน้าไหว้หลังหลอก ต่อหน้าจับมือลับหลังว่าคนอื่นไปทั่ว ทำตัวเองทั้งนั้นไม่มีใครจดจำป๋าหรอก ทำตัวแบบนี้น่าอายแทนลูกหลานมาก หลังเลือกตั้งเสร็จแกกลายเป็นคนละคน วีรบุรุษนาปังจะเอาให้ได้เลยใช่ไหมตำแหน่ง แต่พอเขาไม่ให้ออกลูกเด็กน้อยงองแงเป็นเด็กอยากได้ของเล่น ด่าเขาเลวหมดตัวเองดีผู้เดียวลาออกแล้วก็อยู่เฉยๆ ไม่ต้องมาเตรียมตัวเลือกตั้งครั้งหน้าแล้วละ เพราะยังไงก็คงไม่ได้สักคนแล้วและเลือกครั้งหน้า เก็บเงินไว้ใช้ตอนแก่นะวีรบุรุษ นาปัง พึงระลึกไว้เสมอว่า ไม่มีสัจจะในหมู่นักการเมืองไทยส่วนใหญ่ เมื่อเปลี่ยนใจประจักษ์จากประชาชนได้สุดท้ายนักการเมืองไทยหลายคน เขาก็พร้อมทรยศคุณได้เช่นกัน เพราะขนาดประชาชนที่ลงคะแนนเสียง ให้ก็ยังไม่เห็นค่าของเขา สุดท้ายนักการเมืองไทยบางพวกเขาก็ไม่เห็นคุณค่าของคุณเหมือนกัน หลังจากนั้นประชาชนเขาก็ส่ายหัวกับคุณเช่นกัน พวกหลงในหัวโขนที่คนอื่นหยิบยกให้นี่มันน่าสมเพชจริงๆ อย่างที่ในหนังบอกเลยศิระกับคนธรรมดา ก็ต่างกันแค่เสื้อผ้าเท่านั้นแหละวันไหนหมดอำนาจก็สุนัขดีๆนี่เอง วุฒิภาวะระดับมันสมองของคนที่ได้รับเลือกยุคสมัยนี้ ยังกระเด็กประชดประชันพ่อแม่ไร้เหตุผลไร้อุดมการณ์ หลักการเพื่อประเทศชาติและส่วนรวมไม่ต้องคำนึงทำอะไรก็ได้ที่จะเป็นที่ถูกใจคนในกลุ่มพวกตน ไม่ต่างจากเด็กที่ยกพวกตีกันเลยแม้แต่น้อยสงสารประเทศกับคนไทยที่ต้องดูละครโรงใหญ่ใจกลางเวทีการเมือง นับวันเหมือนการละครมีแต่คนที่สร้างกระแสเพื่อให้ตัวเองได้เข้าไปเป็นตัวละคร โดยไม่รู้ว่าเนื้อแท้หรืองานที่ต้องทำว่าต้องทำทำไมทำเพื่อใคร ไม่มีความเป็นผู้ใหญ่ของบ้านของเมืองสักคน ทำตัวเป็นเด็กๆบ้างพูดจาก่อรับกรอกบ้าง ก่อนเลือกตั้ง เป็นอีกคนหลังเลือกตั้งเป็นตัวตนจริงๆ นึกว่าจะเป็นคนดียึดมั่นอุดมการณ์ นักการเมืองประเทศไทยแต่ละคนทำเหมือนกับเด็กๆนี่หรือตัวแทนของประชาชน ความดีความเสียสละต้องให้ผู้อื่นเป็นคนยกย่อง เราไม่ควรยกตัวเองขึ้นมาข่มคนอื่นอย่ายึดติดกับความสำเร็จในอดีต ที่บอกว่าเป็นวีรบุรุษนาแกก็ทำในหน้าที่กินเงินเดือนภาษีประชาชน แต่ท่านชอบพูดเหมือนทวงบุญคุณอยู่ตลอด การจะบอกว่าเราเป็นคนดีแล้วจะเหยียบหัวคนอื่นขึ้นไปแล้วบอกว่าฉันดีกว่าพวกแกนะ คนอื่นแย่ยังไงชี้เขาได้หมดแต่ตัวเองแย่ยังไงกลับไม่รู้ตัว บางทีเด็กที่เขาไม่เคารพคุณไม่ใช่เขาก้าวร้าวหรอกแต่เพราะคุณมันไม่น่าเคารพมากกว่า แบบนี้ที่เรียกว่าแพ้ภัยตัวเองเห็นความบกพร่องของทุกคน ยกเว้นตัวเองปากว่าตาขยิบอยากได้อำนาจจนทำได้ทุกอย่าง เริ่มต้นจากการหักหลังท้ายสุดไม่มีใครกล้าคบค้าสมาคม ฟังที่ท่านสัมภาษณ์แล้วก็รู้สึกได้เลยว่า สมควรแล้วค่ะที่ท่านลาออกไปท่านเก่งความอวดตัวเองแล้วด้อยค่าคนอื่นไม่หยุด โทษทุกคนว่าทุกคนแต่ไม่เคยโทษตัวเอง คนจะแก่แก่ความรู้ใช่อยู่นานไม่ให้ราคา ไม่ต้องสนใจว่าใครจะพูดถึงเราไม่ดีแค่ไหน แต่ให้เชื่อไว้อย่างหนึ่งว่าคนที่ชอบพูดถึงแต่เรื่องของคนอื่นในทางที่ไม่ดีมันไม่ใช่คนดีแน่นอน มีคนเคยบอกว่าท่านเป็นนักสู้ท่านเปรียบเสมือนสิงโต พรรคก้าวไกลให้ความนับถือเพราะเห็นว่ามีประสบการณ์และอาวุโส ที่ไหนได้ได้ค่าแถมด่าอีกคงคาดหวังว่าจะได้ร่วมคณะรัฐมนตรี ด้วยเพราะช่วยเต็มที่สุดท้ายกินแห้วคงจะเสียใจน้อยใจเลยต้องออกมาแสดงอิทธิฤทธิ์ ก้าวไกลสุดยอดทำให้แต่ละคนแต่ละพรรคแสดงท่าแท้นักการเมือง การเมืองออกมาหมดจดหมดเปลือกประชาชนเห็นแล้วว่าพรรคไหนเป็นอย่างไร เราไม่อาจเอื้อนเอ่ยสิ่งใดที่เป็นความจริง และถูกต้องในยุคสมัยนี้ทั้งที่ความจริงสร้างสิ่งที่ดีให้กับโลกของเรามาจนถึงทุกวันนี้ จริงแน่ที่ว่าโลกใบนี้เหมือนโรงละครมีบทมีกลอนให้แสดงกันไป เล่นไปตามบทพอหมดตัวแสดงก็หมดตัวละครเลิกแสดงไง มีตัวใหม่ขึ้นมาก็โด่งดังชั่วคราวแต่ทุกตัวละคร ก็ลืมไปว่าแค่แสดงแล้วก็ลาโรงละครทุกตัวตน อย่ายึดอย่ายื้อกับโรงละครจนลืมตัวลืมตน